สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ 15 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มกันที่ข่าวตามตารางเหมือนเดิมนะคะสำหรับเช้านี้นะคะ 8 โมงครึ่งนะคะ ก็มีการแถลงเกี่ยวกับนโยบายทางด้านการเงินจากฝั่งออสเตรเลียนะคะ ก็เช้านี้ก็ทำให้สกุลเงิน ออสเตรเลียดอลลาร์นะคะ ก็ปรับตัวลงเล็กน้อยนะคะ แท่งนี้นะคะเมื่อเช้า แต่ว่าถ้าเราดูใน Time Frame Day นะคะ เราก็ยังสังเกตได้ว่าเขายังไม่หลุดแนวรับที่ 0.76941 นะคะ ซึ่งก็มี false break มาด้วยครั้งหนึ่งนะคะ ก็แล้วก็ยังไม่เสียทรงขาขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยก็ยังอยู่เหนือ เส้น MA 100 ใน Time Frame Day นะคะ ก็ เป็นสัญญาณว่าตัวออสเตรเลียดอลลาร์เนี่ยยังอยู่แนวโน้มขาขึ้นอยู่เนาะแล้วก็ข่าวตามตารางอื่นๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะไฮไลท์ข่าวเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณ 1 ทุ่ม 15 เป็นต้นไปนะคะ1ทุ่ม 15 นะคะก็จะมีการแถลงการจากคุณแอนดรูไบเล่นะคะคนนี้ก็เป็นประธานธนาคารกลางอังกฤษนะคะจริงๆเขาออกมาพูดบ่อยนะคะแต่ว่าวันนี้ก็เป็นสีแดงเลยนะคะก็คือให้ความสำคัญมากนะคะก็เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าตอน1ทุ่ม 15เนี่ยเขาจะมากล่าวอะไรเนาะส่วนฝั่งอเมริกาเนี่ยข่าวสำคัญจะค่อนข้างเยอะนะคะเริ่มประกาศตั้งแต่1ทุ่มครึ่งนะคะก็จะเป็นตัวเลข Core RetailSales นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขยอดค้าปลีกนะคะอันนี้เป็นรายเดือนเนาะคาดการไว้อยู่ที่ 0.4% นะคะสำหรับ Core RetailSales เนี่ยก็จะเป็นยอดค้าปลีกที่ไม่รวมราคาไม่รวมยอดขายของรถยนต์นะคะแล้วนอกจาก Core RetailSales แล้วก็ยังมี RetailSales ด้วยนะคะก็คือยอดค้าปลีกทั่วไปนะคะรายเดือนเหมือนกันนะคะคาดการณ์ไว้อยู่ที่ติดลบ 0.6% นะคะก็คาดการณ์ว่าจะน้อยกว่าเมื่อเดือนที่แล้วด้วยนะคะแล้วนอกจากยอดค้าปลีกแล้วก็ยังมีตัวเลข PPI นะคะ PPI เนี่ยก็จะเป็น Producer Price Index นะคะตัวนี้จะเป็นดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะก็จะวัดการเปลี่ยนแปลงในราคาของสินค้าที่ผู้ผลิตได้จำหน่ายนะคะซึ่งตัวนี้เป็นดัชนีสำคัญนะที่บ่งชี้ถึงภาวะเงินเฟ้อด้วยเช่นกันนะคะจริงๆดัชนีที่บ่ง ชี้ถึงภาวะเงินเฟ้อเนี่ยจะมีหลายตัวซึ่งตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะแล้วก็มี Core PPI ด้วยก็จะเป็นCore Producer Price Index นะคะก็วัดการเปลี่ยนแปลงของราคาขายในสินค้าเช่นกันนะคะที่ผู้ผลิตเนี่ยได้จำหน่ายไปแต่ว่าตัว Core เนี่ยจะไม่รวมสินค้าประเภทอาหารแล้วก็พลังงานนะคะซึ่งจริงๆที่บอกว่ามันเป็นดัชนีที่วัดเงินเฟ้อเนี่ยก็คือถ้าผู้ผลิตเนี่ยเขามีต้นทุนในการผลิตสูงขึ้นเขาก็จะขายของแพงขึ้นใช่ไหมคะพอเขาไปสำรวจว่าผู้ผลิตเนี่ยขายของแพงขึ้นก็จะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อต่อผู้บริโภคนะคะเพราะผู้บริโภคเนี่ยต้องซื้อของในราคาแพงขึ้นนะคะมันจะเกี่ยวเชื่อมโยงกันเนาะแล้วก็ตอน 2 ทุ่ม 15 นะคะก็จะมีดัชนีอีกตัวหนึ่งค่ะเป็น Industrial Production นะคะก็ตรงนี้ก็เป็นดัชนีภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะแต่ว่าไฮไลท์หลักๆเนี่ยจะอยู่ตอน 1 ทุ่มครึ่งนะคะวันนี้ก็ใครเทรด dollar index นะคะแล้วก็หรือว่าคู่ pair ดอลลาร์นะคะเช่น GU EU AUD นะคะก็ระวังความผันผวนตอน 1 ทุ่มครึ่งด้วยนะคะแล้วก็มิวก็มีข่าวเสริมมาเล็กน้อยนะคะเป็นข่าว ที่อังกฤษนะคะนายบอริสจอนสันนะคะนายกรัฐมนตรีอังกฤษเนี่ยตอนนี้ก็ประกาศขยายมาตรการล็อกดาวน์นะคะจนถึงวันที่ 19 กรกฎาคมนะจริงๆก็คือล็อกดาวน์ของเขาเนี่ยจะสิ้นสุดวันที่ 21 มิถุนายนเดือนนี้นะคะแต่ว่าเขาขยายไปจนถึง 19 กรกฎาคมนะคะเพราะว่าตอนนี้ที่อังกฤษนะคะกำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของ ไวรัสโควิดนะคะสายพันธุ์เดลต้าซึ่งสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยก็เป็นสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์2ครั้งนะคะค้นพบครั้งแรกก็ที่อินเดียนะคะซึ่งการล็อกดาวน์ที่อังกฤษครั้งนี้ก็คือทุกคนเนี่ยต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะห้ามรวมตัวกันเกิน5คนในพื้นที่อาคารนะคะข้างนอกอาคารเนี่ยห้ามเกิน30คนพวกร้านอาหารต่างๆนี่ก็ ต้องซื้อกลับบ้านเท่านั้นนะคะไม่ให้นั่งทานเนาะแล้วตอนนี้ก็กระทรวงสาธารณสุขอังกฤษนะคะก็รายงานว่าพบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อินเดียเนี่ยจำนวน 42,323 รายทั่วประเทศแล้วนะคะโดยเพิ่มขึ้น 240% จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นการแพร่ระบาดที่เร็วมากๆเลยนะคะซึ่งสายพันธุ์เดลต้าของอินเดียเนี่ยแพร่ระบาดเร็วกว่าสายพันธุ์อังกฤษอีกนะคะแล้วก็ถ้าใครจำได้นะคะคราวก่อนเมื่ออ่านข่าวก็คือว่าวัคซีนที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยมีประสิทธิภาพในการป้องกันสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยค่อนข้างต่ำด้วยนะคะเราก็ต้องระวังแล้วก็ติดตามข่าวนี้กันด้วยนะคะเพราะว่าถ้ามันแพร่ ทั่วโลกขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะสร้างความเดือดร้อนกันนะเพราะว่าวัคซีนที่ฉีดไปเนี่ยให้การป้องกันที่ระดับต่ำนะคะแล้วก็มีข่าวดีวัคซีนอีกอันนึงนะคะก็อันนี้คือบริษัทโนวาแวคนะคะอิงของสหรัฐเนี่ยเขาก็เปิดเผยผลการทดสอบทางคลินิกครั้งล่าสุดนะคะว่าวัคซีนของบริษัทเนี่ยมีประสิทธิภาพในการป้องกัน โรคโควิด -19 นะคะมากกว่า 90% นะคะซึ่งรวมไปถึงการต้านไวรัสกลายพันธุ์ด้วยนะคะแล้วก็เขาก็มีเป้าหมายที่จะผลิตวัคซีนในปริมาณ100ล้านโดสต่อเดือนภายในสิ้นสุดไตรมาส 3 นี้นะคะแล้วก็จะผลิตให้ได้ปริมาณ150ล้านโดสต่อเดือนในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ด้วยนะคะซึ่ง นายสแตนลีย์เอิร์กนะคนนี้เป็น CEO ของ Novavax นะคะเขาก็เปิดเผยกับสถานีโทรทัศน์ CNBC นะบอกว่าตอนนี้ก็เหมือนทำสัญญากับรัฐบาลไว้แล้วก็รัฐบาลสหรัฐเนี่ยมีแผนที่จะบริจาควัคซีนของ Novavax เนี่ยจำนวน110ล้านโดสนะคะให้กับโครงการ COVAX นะคะหรือว่าเป็นโครงการที่จะหาวัคซีนให้กับกลุ่มประเทศยากจนนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวดีภาพรวมนะคะว่ามีวัคซีนอีกตัวหนึ่งแล้วแล้วก็สามารถต้านเกี่ยวกับสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ได้ด้วยนะคะสำหรับบทวิเคราะห์น้ำมันนะคะแล้วก็ข่าวภาพรวมเศรษฐกิจอื่นๆนะคะก็เดี๋ยวส่งต่อให้คุณหนุ่ม
ครับผมขอบคุณคุณมิวนะครับ
เลยค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณมิวด้วยนะครับ ก็ ผมหามานะครับมันเป็น ข่าวสรุปเกี่ยวกับภาวะนะความเป็นไปได้นะความเป็นไปได้หรือว่าข้อมูลที่ อาจจะเป็นข้อมูลที่นำไปสู่การที่น้ำมันนะครับ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขามีให้3ปัจจัยด้วยกันนะครับปัจจัยแรกคือ นโยบายพลังงานฉบับใหม่ของอเมริกานะครับโดยที่คุณโจไบเดนเนี่ยมาถึงปั๊บเป็นประธานาธิบดีคนที่46ของอเมริกานะครับ ก็ มาถึงก็เซ็นสัญญานะครับ เข้าสู่สนธิสัญญาปารีสนะครับ คือยกเลิกโปรเจกต์การสร้างท่อน้ำมันนะครับ จากเมืองอัลเบอร์ตาแคนาดานะครับ มายัง รัฐเนบราสกานะครับ ในทันทีเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าไปสู่กระบวนการใช้พลังงานสะอาดอย่างจริงจังขึ้นนะครับ แล้ว ในเดือนมีนาคมปี 2020 นะครับ อเมริกานะครับ เคยผลิตน้ำมันได้เฉลี่ยนะครับ มากสุด 13.1 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ แต่ว่าวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ อเมริกาผลิตน้ำมันต่อวันเพียง 11 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ ซึ่งถูกปรับลดลงมา 16% นะครับ 16% ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แต่ว่า EIA เนี่ยเขายังสำรวจนะครับ เพิ่มว่า ยังมีการ เปิดใช้ แท่นขุดเจาะน้ำมันในอเมริกานะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 365 แท่งนะครับ คือเพิ่มขึ้นจากวันที่ 11 นะ มิถุนายนปีที่แล้วนะครับ มาเทียบกับ 11 มิถุนายนปีนี้นะครับ เพิ่มขึ้น 166 แท่ง ด้วยกันนะครับ เนี่ยครับ มันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างขัดแย้งกัน เพราะว่าแท่นขุดเจาะน้ำมัน มีการเปิดมากขึ้นนะครับ แต่ว่า ตัวน้ำมันที่ขุดเจาะออกมาได้นะครับ กลับน้อยลงนะครับ อันนี้คือเป็นผลกระทบนะครับ เป็นผลกระทบจาก นโยบายทางด้านพลังงานนะครับ ของประธานาธิบดีโจไบเดนโดยตรงเลยนะครับ ก็เลยอาจจะ ทำให้นะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยมีโอกาสพุ่งสูงขึ้นนะ ไม่ใช่มีโอกาสพุ่งสูงขึ้น คือพุ่งสูงขึ้นณเวลานี้นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยที่เขาบอกมานะครับ ปัจจัยที่2คือเงินเฟ้อครับนะครับ เงินเฟ้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการที่เฟดทำ QE นะครับ 120,000 ล้านเหรียญต่อเดือนนะครับ โดยเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับ แล้วก็มันทำให้เกิดเงินเฟ้อขึ้นนะครับ จน CPI นะครับ ตัวอัตราตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ เพิ่มขึ้น 3.8% นะ สูงสุดในรอบ 3 ทศวรรษเลยนะครับ นี่คือเมื่อเทียบกันนะ เมื่อเทียบกันปีต่อปีนะครับ นี่คือสูงที่สุดเลยนะครับ มันเลยเป็นไปตามกลไกทางเศรษฐศาสตร์ครับว่าเมื่อเงินในระบบมันเพิ่มขึ้นนะครับ จนลดทอนคุณค่าของตัวมันเองนะครับ มันเลยทำให้สินค้าโภคภัณฑ์นะ ซึ่งเป็น ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ย มันมีราคาแพงขึ้นนั่นเองนะครับ เนี่ย อันนี้คือเป็น ปัจจัยที่2นะครับ ที่ดันราคาน้ำมันขึ้นนะครับ ปัจจัยสุดท้ายครับ ปัจจัยที่3นะครับ คือความต้องการสินค้าโภคภัณฑ์ประเภทอื่นนะ มีราคาเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากโควิดนะครับ เสร็จไปแล้วนะ มนุษย์นะครับ ปรับตัวได้แล้วนะครับ พยายามที่จะกลับมาใช้ชีวิตแบบปกตินะครับ มันเลยทำให้ มีความต้องการในการเติมน้ำมันให้กับรถนะ เพิ่มขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อไปทำงานนะครับ ท่องเที่ยวนะครับ หรือแม้แต่ การเดินทางข้ามประเทศข้ามรัฐโดยการใช้เครื่องบินนะครับ มันเลยทำให้น้ำมันเชื้อเพลิงนะน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นที่ต้องการมากขึ้นนะก็เป็นเหตุผลหรือว่าปัจจัยที่3นะครับในการดันให้ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองดูในตัวหน้ากราฟนะครับที่เขาวงไว้นะครับที่เขาวงไว้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นราคาน้ำมันนะครับตรงเนี้ยที่เขาวงไว้ก็คือจะเป็น demand zone นะครับ demand zone ต้องเรียกว่า supply zone นะเพราะอยู่ข้างบนนะครับ ก็จะมีอยู่ <coughs> สองส่วนด้วยกันนะครับคือส่วนที่ราคาประมาณ80นะครับ80เหรียญต่อบาร์เรลนะครับกับราคาขึ้นไปอยู่ในระดับ100เหรียญต่อบาร์เรลนะครับก็เขาก็คาดการณ์ออกมานะครับว่า น่าจะมีโอกาสขึ้นไปสู่2ระดับนี้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข่าวนะนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตนะครับ ราคาน้ำมันนะแล้ววิเคราะห์ปัจจัยนะครับที่ทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวข่าวอื่นๆนะครับแล้วก็การวิเคราะห์กราฟนะครับเดี๋ยวส่งต่อให้กับคุณจ๊อบเลยนะครับ
ขอบคุณคุณมิ้วและคุณหนุ่มนะครับผมก็มีเรื่องวัคซีนนะมีเรื่องไวรัสของทางปอนนะครับผมทางไม่ใช่ทางปอนทางสหราชอาณาจักรทางอังกฤษนะครับผม มาคราวนี้เมื่อวานผมคุยเรื่องเกี่ยวกับ CPI ไว้เรื่องเงินเฟ้อนะครับ ก็เมื่อคืนนี้นะครับก็ทาง Paul Tudor Jones นะครับเป็น Hedge Fund Manager รายใหญ่อันดับต้นๆของโลกคนหนึ่งนะครับผมก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในช่อง CNBC ครับผมว่ามีมุมมองเกี่ยวกับเรื่อง CPI คล้ายๆกันเนี่ยแหละเรื่องของเกี่ยวกับเงินเฟ้อนะครับผม พาดหัวเนี่ยอาจจะดูเขาเรียกว่าไงดีล่ะ ทำให้เราตัดสินใจได้ไวไปนิดนึงนะครับถ้าอ่านดูรายละเอียดจริงๆเขาไม่ได้ฟาดขนาดนั้นนะ พาดหัวบอกว่า Paul Tudor Jones นะครับผมบอกว่าให้กด all in เลยนะครับบนการเทรดเกี่ยวกับเงินเฟ้อนะครับผมถ้าเฟดยังคง ignore นะครับหรือไม่สนใจเกี่ยวกับตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่ปรับตัวขึ้นมานะครับ อันนี้นะฮะมันจะมีอยู่3เคสด้วยกันที่คุณ Paul Tudor Jones เขาคุยไว้นะครับผมเคสแรกนะฮะจะเป็นเคสเกี่ยวกับเรื่องของถ้าเฟดออกมาพูดประมาณว่าไม่สนใจอะไรเลยนะอันนี้ก่อนนะครับ ถ้าเฟดนะครับผมให้ เพิกเฉยแล้วกันไม่รู้ไม่ชี้เกี่ยวกับตัวเลขเงินเฟ้อที่ปรับตัวขึ้นมา 4.2% และ 5% และน้ำมันก็ขึ้นและค่าอะไรต่างๆก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้นแล้ว Paul Tudor Jones นะครับบอกว่า มันก็คงถึงเวลาที่เขาจะต้องกด bet หนักๆนะครับผมบนการ inflation trade หรือการเทรดในธีมเรื่องของเงินเฟ้อนะครับผมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทองคำอสังหาริมทรัพย์นะครับผมหรือเกี่ยวกับพวกหุ้น 60% บอนด์ 40% นะครับอันนี้คือเท่าที่ผมอ่านมานะจริงๆเป็นยังไงอันนี้ต้องลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมทีนี้อันนั้นคือเคสแรกถ้าเขาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้กับเหตุการณ์ CPI ที่ปรับตัวขึ้นมา2ตาติดใน2เดือนติดกันนะครับผมเขาบอกให้กดได้เลยกดหนักๆได้เลยนะครับบน inflation trade แต่ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยเรากำลังไปในทางที่ถูกต้อง สถานการณ์ยังคงดีอยู่นะครับเขาก็บอกว่า เขาอาจจะ all in นะครับผมบน inflation trade นะครับอาจจะเป็น buy commodity นะฮะเช่นข้าวโพดเหล็กทองแดงสินทรัพยากรธรรมชาติต่างๆที่คุณหนุ่มพูดถึงเมื่อกี้นะครับผมหรือ buy crypto นะครับผมหรือ buy ทองคำนะครับ อันนั้นคือสิ่งที่ Paul Tudor Jones ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับผมแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับผมถ้าเขาวางตัวถูกต้องนะครับถ้าเขาบอกว่าเขาเห็นข้อมูลแล้วเขาเริ่มทำบรรลุภารกิจต่างๆที่พยายามกระตุ้นเศรษฐกิจมาแล้วนะครับและส่งสัญญาณว่าจะเริ่มมีการลด สภาพคล่องนะครับผม get taper นะฮะอันนี้จะเป็นสัญญาณที่แบบว่าคุณอาจจะเห็นนะ sell off นะครับผมหรือการพักตัวบนพวกสินทรัพย์ตราสารหนี้ต่างๆซึ่งถ้าเราติดตามช่วงเมื่อคืนเนี่ยครับผม bond yield สหรัฐนะฮะได้มีการปรับตัวลงมาแล้วนะเหลือราวๆ 1.47 นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมมีวิเคราะห์ข่าวนั้นไว้ตัวหนึ่งนะหรือคุณอาจจะเจอการพักตัวของหุ้นนะครับที่มีราคาแพงแต่ ย้ำไว้ก่อนนะครับไม่ได้แปลว่าจบรอบนะครับ ไม่ได้แปลว่าจบรอบนะครับผมยังมีโอกาสที่หุ้นจะขึ้นไปต่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายแล้วเราจะต้องติดตามสถานการณ์ของการประชุมเฟดวันพุธและพฤหัสนี้อย่างใกล้ชิดนะครับผมถ้าตามเวลาบ้านเราก็คือเป็นช่วงวันพฤหัสตีหนึ่งนั่นเองนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ Paul Tudor Jones บอกไว้นะครับผมตอนนี้เรามี2ขาและขาแรกคือเราอาจจะเตรียมตัวเล่น inflation trade เต็มที่นะครับ buy commo buy crypto buy ทองนะครับแต่ถ้าสถานการณ์เป็นในทิศทางที่แบบเฮ้ยเราว่าสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นแล้วนะเงินเฟ้อเริ่มปรับขึ้นแล้วนะได้เวลาที่จะลดสภาพคล่องหรือยังถ้ามีประโยคแนวนี้ออกมานะครับเราจะเจอการพักตัวนะครับผมแบบลึกๆนิดนึงนะของตลาดหุ้นกับตลาดตราสารหนี้กับยิวตราสารหนี้ได้นะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับเรื่องของทาง Paul Tudor Jones นะครับเขาให้สัมภาษณ์ไว้ประมาณนี้สิ่งสำคัญคือวันพุธกับวันพฤหัสตีหนึ่งนี้นะครับผมจะต้องจัดการให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคไปต่อ ข่าวที่2ครับจะเป็นข่าวของคุณเคที่นะครับเป็นนักวิเคราะห์เจ้าประจำที่ผมติดตามอยู่นะครับผมของคุณเคที่เนี่ยบอกว่า มีเรื่องเกี่ยวกับตราสารหนี้นะครับผมผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเนี่ยหรือคือถ้าเราถือตราสารหนี้เฉยๆเนี่ยผลตอบแทนมันเริ่มลดลงเพราะนะครับเพราะมีคนมา ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐลดลงเนื่องจากว่าราคาตราสาร หนี้พวกนี้มันสูงขึ้นมีคนเริ่มย้ายเงินมาอยู่ที่ตลาดตราสารหนี้นั่นเองนะครับผมอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไอ้เรื่องนี้เนี่ยเรื่องตราสารหนี้เนี่ยผมคิดว่าณเวลานี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่มีนัยสำคัญเท่าไหร่นะครับแต่คุณเคที่ได้วิเคราะห์ไว้ว่าตอนนี้ ถ้า US yield นะครับผมยังคงนะฮะเดี๋ยวนะผมขอไฮไลท์หน่อยนะจะได้เห็นพร้อมๆกันนะครับ โอเค ถ้าตอนนี้นะครับผม US yield เนี่ยยังคงที่จะแบบว่ายังคงมีความแข็งแกร่งอยู่จนกระทั่งวันพุธพฤหัสนี้นะครับผมเราอาจจะได้เห็นการแข็งค่าของดอลลาร์นะยูโรปอนด์หรือออสซี่ต่างๆ น่าจะมีการปรับตัวหลุดแนวรับนะครับผมถ้าเราไปสังเกตชาร์ตของ USD หลายๆคู่เนี่ยตอนนี้มันนัวเนียนัวเนียอยู่บริเวณแนวรับกันหมดเลยนะครับ sideway มาหลายเดือนแล้วตอนนี้อยู่บริเวณแนวรับแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีนึงนะทีนี้สิ่งสำคัญที่คุณเคที่มองครับผมคือตัวเลขรายงาน RetailSales นะครับที่จะออกมาในสัปดาห์นี้นะก็คาดว่าจะมีผลมากๆเลยกับการวางแผนนโยบายการเงินในช่วงวันพุธพฤหัสนี้นะครับ อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องติดตามอย่างที่2นะ ตอนนี้คาดว่านะฮะคาดว่าตัวเลข RetailSales เนี่ยน่าจะมีการปรับตัวลดลง 0.8% นะครับหลังจากที่มีการแผ่วๆมาช่วงเดือนเมษายนนะครับผมก็ต้องลองดูนะว่าสถานการณ์จะออกเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวถ้าถึงเวลาข่าวออกแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะฮะ เรื่องที่3อันนี้คุณมิ้วเล่าไปแล้วนะครับว่าตอนนี้ UK นะครับจากแผนเนี่ยที่เราจะเริ่มคลายล็อกดาวน์เนี่ยก็จากประเด็นเรื่อง Delta variant นะครับผมหรือสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยก็ทำให้อาจจะต้อง delay การเปิดเมืองไปอีกสักเดือนนึงนะครับแต่อาจจะดีกว่าคาดก็ได้นะเลยส่งผลให้ตอนนี้ค่าเงินปอนด์เนี่ยลุ้นอยู่ว่าอาจจะมีการปรับตัวขึ้นช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับค่าเงินปอนด์เนี่ยโมเมนตัมมันเนี่ยมันเลือกไปทางขาลง sideway down นะครับ มากกว่าเดี๋ยวไปเปิดกราฟดูแล้วกันนะโอเคมาไปเปิดชาร์ตดูกัน วันนี้ชาร์ตครับการวิเคราะห์ชาร์ตผมจะมีไว้ประมาณ2ชาร์ตด้วยกันนะครับชาร์ตแรกทองคำก่อนเลยผมคิดว่าถ้าเราพูดถึงเรื่อง inflation ที่คุณพอล ทรูเดอร์โจนส์พูดไปแล้วนะครับเลี่ยงไม่ได้เลยว่าอ่ะคุณพอลบอกให้เราซื้อทองเนาะงั้นเรามาซื้อทองกันตอนไหนดีนะครับตอนนี้นะครับชาร์ตทองคำนะฮะถ้าเราสังเกตเนี่ยอ่ะผมขอภาพใหญ่ดูก่อนแล้วกันนะ ภาพใหญ่นะครับทองคำตอนนี้นะฮะเราเห็นช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการเป็นขาขึ้นมาตลอดนะครับเป็นขาขึ้นมาตลอดเลยทรงดีมากเลยจนกระทั่งช่วงเวลา week 2 week ที่ผ่านมานี่แหละที่มันเริ่มทำท่าเสียทรงนะครับซึ่งการเสียทรงเนี้ยทำให้แบบว่าเราถ้าเราอยากจะซื้อทองเนี่ยเรารอซื้อถูกๆดีกว่าไม่ต้องรีบไล่ซื้อตอนนี้นะครับหรือถ้าเราอยากจะเล่น action ในสถานการณ์ถูกต้องจริงๆนะครับเราอาจจะมีโซนในการเล่นดัก short ด้านบนได้นะครับอ่ะมาลองดูนะอันนี้ผมใช้หลักการวิเคราะห์ Demand Supply Zone นะครับถ้าท่านไหนสนใจนะก็มีเปิดสอนอยู่เรื่อยๆนะครับผม โอเคอันนี้มันไม่ขึ้นมาว่ากับติ๊กหน้าจอ ว่าจะมึนไหมอ่ะไม่เป็นไรขอโทษทีนะครับโอเค ตอนนี้นะครับ Demand Zone Supply Zone นะครับมีอยู่บริเวณนี้2โซนด้วยกันนะครับ โอเค โซนแรกนะครับเอา supply ก่อนนะถ้าใครที่แบบว่าไม่มีสถานะตอนนี้นะฮะและอยากจะเล่นทองคำเรามี2โซนที่สามารถเอามาใช้ในการเทรดได้โซนแรกนะครับบริเวณ1874 1878นะครับโซนนี้ดัก short ได้นะครับเป็นโซน supply ก้อนแรกนะฮะหรือโซนที่2ถ้าโซนนี้หลุดไปนะครับโซนนี้หลุดไปและมันยังคงทำพฤติกรรม lower high lower low อยู่นะฮะเราคาดว่าน่าจะมาบริเวณ 1,900 อีกรอบหนึ่งนะครับอันนั้นคือโซนแรกนะถ้าทองมันมาเร็วกว่าที่คิดนะครับผมแต่ ด้วยสถานการณ์เรื่องของ Fed Talk นะครับ ที่เราคุยกันเราคาดว่าจะมีการ taper นะฮะหรือเริ่มมีการคุยเรื่องของการลดสภาพคล่อง ว่าเราจะคุยเรื่องลดสภาพคล่องกันตอนไหนดีนะครับผมอาจจะส่งผลให้ดอลลาร์แข็งค่านะครับ และปรับตัวมาอยู่บริเวณ demand zone 2ก้อนนี้ได้ demand zone ก้อนนี้ 1853 1854 เนี่ยเมื่อวานนะครับ มันลงมาแล้ว แล้วก็ทำให้โซนนี้พังไปแล้ว ฉะนั้นโซนนี้ไม่มีแล้วนะครับ โซนนี้ไม่ใช่ demand zone อีกแล้วนะ ซึ่งถ้าเราอยากจะรอสู่โซนต่อไปนะครับ ก็จะมีบริเวณนี้แทน บริเวณ 1833 เลยครับ 1833 1824 ถ้าใครอยากจะรอ buy ทอง โซนนั้นน่าสนใจนะครับผม อาจจะตั้งรอไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวว่ายังไงค่อยว่ากัน ปอนด์ครับผมมาลองดูสกุลเงินปอนด์กันบ้าง สกุลเงินปอนด์ครับผมถ้าสังเกตดีๆนะ เราเห็นว่ามัน sideway ยึกยักยึกยักอย่างนี้ก็จริงนะครับ แต่มีการทำ lower low และ lower high มาตลอดนะครับอ่ะลองดูนะ lower low lower high นะครับผม โอเค ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ นี่นะครับ lower low นะครับ ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีช่วงหลังๆเนี่ย lower high ด้วย หลังจากที่ทำ supply ตรงนี้ไปนะ lower high มาเรื่อยๆด้วย ช่วงนี้ถ้าเรามองเนี่ยมันคือ sideway down นะครับ sideway down ก็ต้องดูติดตามอย่างใกล้ชิดเลย เราอาจจะได้เห็นสถานการณ์ทิ้งพรวดลงมาแบบนี้ก็ได้ อันนั้นคือสิ่งที่ผมคาดการณ์แล้วกัน ยังไงก็แล้วแต่ครับ ผมมี demand zone บริเวณนี้นะครับ ที่รออยู่ โอ้โหวาดเบี้ยวสุดๆ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเทรดนะฮะ เรารอดูสถานการณ์เรื่องดอลลาร์แข็งค่านะครับ แล้วเดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับวันนี้ครับรายการวิเคราะห์ข่าวและสรุปกราฟรายการสรุปข่าวและวิเคราะห์ชาร์ตโดย ATFX นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเทรดมีกำไรกันนะครับ สวัสดีครับ